พี่น้องนี่คือบรรยากาศสดๆหน้างานนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศเตรียมความพร้อมนะครับ วันนี้จวดจัดฟาดบึ้มสองทุ่มครับ เริ่มกันตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์ ดีครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โหโหโห คือบรรยากาศหลังเวทีนะครับ สดๆร้อนๆ พี่สวย โอ้ย แอสมินเนี่ย ปากแดง
แม่มีตะไคร้ไหมคะน้องมิวอยากได้ตะไคร้
ตะไคร้นั่นอยู่ในนั้นเหลือไหมลูกมันจะแอ่แร่หน่อยนะมันจะแก่เหมือนแม่เลย
โอ้ โอ้โห นี่แกง
แกงเทโพถ้าหมดแล้วก็จะมีแกงจืดค่ะ
สุดยอด
เขาเบิ่งหนูได้ตะไคร้ไปฝากแม่เอกมิว
ดีครับ
น้องเบิ่งว่ามิวเจอตะไคร้ไปยัง
เอาไปหยังอย่ามาซิ่งมึงจะไปปักเถอะ น้ำสิท่วมอีภาคมึง
มิวบอกว่ามามาตามมาเบิ่งว่าสิมิวจะไปยัง
เออ เอาเอาจริงเหรอ
จริงสิ
อย่าบอกว่าน้องหมีจะปักตะไคร้นะ
พ่อกันชัยถามว่าหนูจะเอาตะไคร้มาทำอะไร
หนูเอามาเคี้ยวค่ะพ่อ
เคี้ยวทำไมอ่ะ
เสียง
เอามันได้เลยเหรอ
ค่ะ มันพอได้นิดหน่อยค่ะ
นึก นึกว่าจะปักตะไคร้
มันมันจะดีกว่า มันจะดีกว่าขิง
เอาลองดูลองดูเอาก็แต่งแต่เว้นแท้
เมียนะคะ หนูขึ้นก่อนเพื่อนนะพ่อ
เขาเล่นสองทุ่ม
น่าจะแต่งไว้เพื่อแฟน
ลาเฮ็ดเอง
อ๋อ
คลับแฟนอย่างมา
เอาเอาปังปัง ขอให้เสียง
กลับมาไวๆ
เสียง มาไวๆเฮ้ยโอ้ย
อันนี้แม่นั่งยากค่ะ
อ๋อใช่มาหาค่ะขอมาหา
ปัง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  สุดยอดครับกำลังฮอต นี่กำลังฮอต สุดยอดมาก
ก็ต้องดูแลน้องดีๆนิดนึง
แมน
เพราะว่าน้อง
พอมือขึ้นนี่เสียงเฮียแม่
ฮะ
มือขึ้นนี่ หายแบบไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเด้พอ
เล่นเหรอ
มันแบบไปเลย
มันหายเหมือนป๊อปแปม เป็นเหมือนกับป๊อปแปม พอหายแล้วหายเลย
หายแล้วก็หายเลยแต่ว่า
ต้องนอนพักผ่อนเยอะ
แต่ว่ามื้อคืนนี่พ่อ พ่อเตยห้อยกอดแล้วลงมาปึ๊บ
ๆ อืม
ปอมแปมเอายามาให้กิน แล้วอ้ายก็เปลี่ยนสคริปต์ทันทีอ้ายก็ให้มานอน มานอนประมาณห้าสิบนาทีช่วงเต้ยเสียงจั่งมาบัด
เออ
ยาป้อมแปมดี
ยายาดียาดี เอาขอให้ปังๆวันนี้เสียงดีๆแฟนเพลงเยอะๆจ้ะสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ทำเต็มที่
มาให้ด้านจัดคนอีกแล้ว
ไปยังไปเฮ้ยจะมาฝ่าวเต้นอีกบ่โอ
หนูสิมามาเฝ้าน้องสิมาเห็นคลิปกับน้องแหม่
้ เออไป
บายบายค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
มันมีปะ
มัน
สวัสดีค่ะ
ไม่เขียวแต่เสื้อนะจ๊ะหน้าก็เขียวจ้ะ <laughs> กินจังหน่อยก็บ่มีเสียงอีก
แฟนเท่าดิ
มาเผาแฟนจ้ะ
ประกาศไปยังทุกท่านหนูกับพี่มาเดี่ยวจะมั่นกันวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ
มาแล้ว มันโอยเนาะพอรู้มันมันโอยเนาะเออเออจัดการจัดการพี่มาจากไหน
อาบในน้ำ
เออปานเกหน่อยกระจกว่าสั่นเนาะจกหาเงินได้มันหยังเงินหลายเด้
ไป ไป
นี่แล้ว
โอ้ยมันจกเขาประสัน
อ้างแต่ว่าเขาจกจกว่าสั่นแต่แต่เขาจกหาเงินจัดการเลย
เออ
ตื่นแล้วยังไม่สวงแม่ก็ยังบ่สวงยังอยากนอนอยู่เลย
ทายหยังกระส่วนหยังกระทายเองก็ได้ตัว
แม่สวัสดี หนึ่งร้อยคนสวัสดีค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาแจกให้พี่เนเน่แจกให้พี่เนเน่
เสียงไว้ก่อนมันแห้งก็
คำถามนะ
กิน
คือ
คะ
ให้อันหนึ่ง
เอาเฮ็ดแล้ววังหันเอา
เออเอาคือเข้มแท้
บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
โซเฟียถามเลย เออ วันนี้อะไรดีอะ ถามอย่าง
สู้ๆจ้าสู้ๆสู้ๆ
สองทุ่มถึงตีสามนะครับพี่น้อง
ขอเฮ็ดธุรกิจได้เด้นี่
เอ้า
แม่นยัง
อันนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์อยู่บ่
แม่น
โอ้ยมันคนขายลอตเตอรี่
อันนี้ขอเฮ็ดธุรกิจได้เด้นี่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดสองคน
เฮ็ดหยังอ่ะ
กับผู้สาวเมื่อคืนนี่เด้
สาวใด
ขอเงินหมอลำเด้
<laughs>
โอ้เจ้าตี
เออ
มาแล้วเขาคือรู้จักไปเคาะประตูรถเบียร์
เอา ถ้ามันขอได้สิบคนมันได้สองพัน
ตัว
โอ้สวัสดีครับเจงปิงน้องฟ
สามพัน
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
อส เฮ้ยพอดพอการใช้ยิ้มปุ้ยปุ้ยไปแล้วโอ้ย
อืม อืม
ก็ได้เบิ่งที่ไหน
เขากินนี่ไหม
เอ้
เลียปากแลบๆแล้ว
ย
แล้วความคิดเจ้าของว่าใส่ไหนนน
เอ้ย กันเออ
อืม
เดี๋ยวปากแล้ว
ขันยางไปหาทีมคอนวอยกับเป็นน้ำเป็นน้ำเบิ้งแต่บักจาง
นี่ล่ะ
เอ้ย มันซื้อหยังก่อน
นี่ล่ะ
บักจาง
บักจาง บักจาง
ยังก่อน
บะจางไหมกระจางบะจางเออ
โอ้บะจาง บ่เป็นบักจาง
บ่แม่นขามันจาง
เออ
มันเลยสิบักจาง
จะน้อยๆคนละเอื่นขาจางครับก็เลยยิ้มปุ้ยปุ้ยกันมาหลัง
โอ้ก็ยิ้มไปซั่นล่ะนุ่น
กันหลังเวทีก็มาหาน้องฟอด
ก็บ่ได้เก็บกดคือนุ่นเนาะ
<laughs> เมียคุ้มเนาะ
เออ
จะได้
เอา
จะได้เปลี่ยนกันไปคนละวงดอกคนหนึ่งไปวงสองคนหนึ่งไปวงหนึ่งเนาะ
เออมันต้องอย่างสั่นล่ะ
อืมก็จะต้องสั่นตัวเนาะเฮ็ด
เนาะ
การทำธุรกิจเนาะ
ธุร เออมันก็ต้องแยกย้ายกับหาเมียอีกผู้หนึ่งก็ได้
แม่นบ่ นี่แหละคือล็อกมาเขาแตกอะ
เออ
บ่ไปเด้อถ่ายอยู่บ้าน
เอาทั้งนั้นเป็นอย่างเนาะฝรั่งเฮ็ดอย่างเนาะฝรั่งเนาะฝรั่งเนาะเฮ็ดอย่างเนาะฝรั่งสวัสดีค่ะนี่นี่
สวัสดีจ้าป๊าดบ่พ้อกันโดน
เป็นจังไดอ้าย
ฮะ
เป็นจังได
คือเก่า เฒ่าคือเก่าหั้นล่ะ
ไปเอาของก่อนจ้า
ป๊าด ป๊าด เป็นจั่งใด
เราก็ตื่น
เอา
ไปถ่ายรายการมื้อเช้า
สามสี่สามสี่มื้อผ่านมาเป็นจั่งใด
ฮ้วย
มัน
อาญะ
มันบ่ธรรมดาเดะ
แม่น
กระแสตอบรับดีมาก
อั่น ลานมื้อคืนน่ะแหม อั่น พระประแดงนั่นแหม แต่เก่าบ่ได้คนเดะ
พัน พันสอง พันสามก็ถือว่าหรูแล้วหม้องนั้น
เออ คัน คันหลัก
สาวน้อยไปก็พันหกพันเจ็ดหนึ่งเดะ
หลักพันมันบ่ขี้ร้ายดอก
แม่น มื้อคืนแม่นสองกว่าพู้นบ่
แต่เก่ามันบ่ค่อยได้คน หลายอยู่เดะมื้อคืนหลายอยู่
หลายสองกว่าเมื่อคืนนี่
แม่น
คอยดูวันนี้
แจกใจไว้ดิ
มื้อนี้สิได้ เพราะว่าเวลามันก็ได้พร้อมตีสาม
ตีสามบวกบวกบวกพู้นแหล้ว
เข่ามันว่าที่
จ้า
เต้ยว่าตีสามบวกบวกบวก
เต้ย แม่น
อืมเอาปัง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 
เดี๋ยวนี้มีภาษา
ขอบคุณครับ
นะครับหัวหน้าผู้นำทีมงานครับ
บารมีอ้ายชายพี่น้องเอ๊ย
ไป มีภาษาอยู่
นั่งรถตู้ไปบ่แม่นหยังเดะห่าได้คือเพิ่น
มันแปลความเนาะ มันเป็นระบบ
เดี๋ยวก็ได้ได้สิบคันพู้นแหล้ว
เห็นจอด เห็นจอดอยู่ก็แยงหน้าแยงหลังอยู่นะ
ไส
เว้าเล้า
ของเจ้าจอดมื้อคืนข้าง
เว้าเล้า
อ๋อ
สังกะสี
แปลถึงเนี่ยพอถึงเนี่ย
เฮ็ดจักสิบมุมจักบ่มุมผ่อนไปซั้นล่ะ
ถ้าพูดไทยแบบนี้
โอ้ย ระดับกานต์ชัย หาเว้าเด้อเถาะ ยังแต่สิออกอีกคันหนึ่ง
ที่แรกนึกว่า
ฮะ
ยังแต่สิออกอีกคันหนึ่ง
พอละคันหนึ่ง เอาปังปังวันนี้ปังปังครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ อันท้ายผู้เดียวบ่เป็นติคลิปเดี๋ยวนี้คือชวนผัวไปหันไปนี่โลด
สวัสดีค่ะ
ไปที่พาไปทำพระเอกผู้นำ
เว้า
ผู้ใดว่าผัวบ่
ทีมงาน
เออไป
เป็นผัวบ่เคยเป็นจักเที่
นะครับ
เออพระเอกผู้นำทีมงาน
ย
สวัสดีครับพระเอกทัศนาชัย
ไป
ครับเสี่ย สวัสดีครับ
นะครับนี่
เอาจั่งซี้ เอาจั่งซี้ ให้ เจ บี ถาม
อ่า
บ่บีถามบ่เป็น พี่นนท์ล่ะดีแล้ว
เขาสิ
บีแล่นหนีเพิ่น
บ่เป็นยูทูบเบอร์เขาต้องเอาถามตัวเนาะ
เห็นคนรอมาได้เมียข่อยนี่ปากบ่ออกรถเออเขาใครในตะดาผวงว่ะ
อื
คลองไหล
ม
เพิ่นเลยสิรู้เพิ่นเลยสิรู้เนาะอ้ายกานต์ชัยเนาะ
เจบีเอ้า เจ บี เจ้าเคยด่าแบบแรงสุดนี่จั่งใด
โอ้ยด่าคักแล้ว
บ่
อืม
เอาเอาสัมภาษณ์ต่อ
อีพอรูปรอแล้วเพิ่นด่าเอ้ย
โอ๊ย งัวเอ๊ย
เป็นไงครับพี่ท็อปเขาออกงานมาได้มื้อนี้พื้นที่
เออ เอา ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้อง
แม่นบ่
พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม